สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เขื่อน Mae Klong นะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวมาดู ชาวบ้านเขาแอบมาทอดแหกันนะครับ นี่ครับ ก็ถ่ายจากมุมสูงนะครับ เนี่ยบริเวณสันเขื่อนพอดีนะครับ เขื่อนตรงนี้จะมีการปล่อยน้ำออกมานะฮะเป็นน้ำต่างระดับนะครับ ตรง ด้านบนเขื่อนจะเป็นน้ำที่สูงนะครับ ด้านนู้นนะฮะ ตรงด้านนี้จะเตี้ยกว่านะครับนี่ครับเมื่อเจอชาวบ้านเขาทอดแหกันนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูกันนะครับ เนี่ยเป็นภาพไกลนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันหรือเปล่า นี่ครับสาวขึ้นมาแล้วครับอ๋อได้ติดปลาขาวนะฮะ สีขาวๆนะครับ ก็จะมาแอบออกกันเรื่อยนะครับตรงนี้นะครับ บริเวณสันเขื่อนนี่ฮะ ดูครับเห็นดิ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 นกับสีขาวนะเป็นปลาตะเพียนนะส่วนใหญ่นะครับเป็นปลาเกล็ดนะฮะ ก็เขาก็เหมือนกับว่าเขาแอบแอบมาครับก็กลัวนะพอดีเห็นSunitJoก็ถือกล้องนะ แต่จริงๆแล้วไม่น่าจะ มีอ่าผิดกฎหมายเลยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับทำมาหากินนะฮะก็ไม่ได้เอาไปหมด น้ำหมดอะไรนะครับเขาก็แต่เขาก็
เขียนที่
กลัวกลัวอยู่นะครับถ้าแอบแอบมาเอากันนะฮะปลานะครับ
ออฟไลน์
เนี่ยครับ
คณะกรรมการวัดร่วมกันจัด
เป็นภาพที่สวยงามนะครับสำหรับสันเขื่อนตรงนี้นะฮะ ได้มาเยอะแล้วนะครับเนี่ยครับปลา เป็นเครื่องเรือหางนะฮะเมื่อกี้ได้ไปทีหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้จะสังเกตเห็นมีหลักหมุดหลักหนึ่งนะฮะนี่ครับ เป็นหมุดหลักฐาน การหมุดหลักฐานการระดับเขื่อนวชิราลงกรณ์ จังหวัดกาญนะฮะ เป็นกรมแผนที่ทหารนะครับ เอามาทำไว้เมื่อเป็นหมุดนะครับสร้างไว้เมื่อสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับก็หลายปีมาแล้วครับนี่ครับ ก็อยู่ตรงสันเขื่อนพอดีครับ นี่ครับ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ